ช่วงนี้พาไปติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะคะ อาจจะฝนเนี่ยตกลดน้อยลง แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังหลายจุดหลายจังหวัดทีเดียว อย่างเช่นที่จังหวัดปัตตานีเมื่อคืนนะคะ ก็มีทั้งน้ำทะเลหนุน รวมทั้งต้องรับน้ำต่อมาจากจังหวัดยะลาค่ะทำให้สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยยังคงขยายวงกว้างนะคะ เช่นเดียวกับในพื้นที่ของจังหวัดสงขลา สงขลาตามที่รายงานปีนี้เนี่ยหนักพอสมควรทีเดียวเลยนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วม ที่สำคัญในขณะนี้ก็ยังมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ด้วยค่ะ ภาพที่เห็นนี้นะคะก็จะเป็นภาพมุมสูงนะคะนายมหะมะพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะ ก็นำเจ้าหน้าที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง จังหวัดสงขลา ขึ้นบินสำรวจติดตามสถานการณ์น้ำที่ยังคงสะสมและก็ท่วมขังในพื้นที่เศรษฐกิจอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อที่จะนำข้อมูลมาบริหารจัดการน้ำแล้วก็เร่งระบายน้ำในจุดที่ยังท่วมขังออกจากพื้นที่ จากการบินสำรวจก็พบว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำสำคัญของจังหวัดสงขลายังสามารถที่จะรองรับปริมาณน้ำได้ ส่วนพื้นที่รอบนอกตัวเมืองหาดใหญ่ยังมีน้ำท่วมขังที่รอการระบาย แล้วก็คาดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายภายในเร็วๆนี้ หากไม่มีฝนตกเพิ่มในพื้นที่
ด้านเทศบาลเมืองคอหงจังหวัดสงขลาครับก็ตั้งโรงครัวปรุงอาหารที่สำนักสงฆ์สัจธรรมบ้านในไร่ประกอบอาหารแจกจ่ายกับประชาชน ยี่สิบแปด ชุมชนที่ได้รับผลกระทบโดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองคอหงและก็ประชาชนจิตอาสาบ้านในไร่และนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่มาร่วมกันประกอบอาหารมีการแพ็คข้าวกล่องและน้ำดื่มออกแจกจ่ายให้กับประชาชนตามบ้านเรือนโดยแต่ละวันนะครับจะประกอบอาหารวันละสองมื้อคือมื้อเช้าและมื้อเย็นมื้อละ สามพัน ชุดนะครับซึ่งจะจัดตั้งโรงครัวชั่วคราวจนกว่าสถานะและการน้ำนั้นจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ